นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมมาพุทธัสสะ นามันทูลสูงขันตันสนมจอมเอก พุทโธเจ้าเอกพระธรรมคำสอน หมู่พระสงฆ์ดอกมวลพร้อมนะ บัดนี้เนาะ ข้าสิเว้าอดีตเก่าพุ้นเสวยชาติของพระโพธิสัตว์ ก่อนสิมาตรัสรู้เป็นพุทธโคดมเจ้า เพิ่นยังเอาตนเข้าบำเพ็ญเพียรดอกตั้งต่อเนาะ ถือศีลน้อยเยิดมั่นบ่มีมื้อใดหวั่นไหว ไผกะทรงย่อยอง ยกย่อกล่าวสรรเสริญ เอิ้นว่าบำเพ็ญบารมีคันแน่นอนว่าจริงแท้ แม่นว่าองค์อินทาอยู่เทิงฟ้า เทวดากะสมชื่น เสียงสะเทือนทั่วฟ้า คนกะยองว่าทั่วแดน ทำทานสร้างรักษาศีลบ่ประมาท ได้ตักบาตรและหยาดน้ำทำสร้างคู่สุวรรณนะ นามของท่านนั้นชื่อว่าเนมิราชดอกเป็นชื่อคนกะลือสายองคันดังก้องทั่วนครนะ ประชาชนบ่ได้เลือดร้อนอึดอยากกันแนวใด พอมีใจศีลธรรมบ่ก่อกรรมทำชั่ว ได้ปรับปรุงตัวเสมอดำ คำสอนโอวาทเนมิราชกล่าวไว้สอนให้ไพร่ประชานะ ยังบ่แล้วเท่านั้นนะ นเอ้ย ได้สร้างก่อดอกโรงทานบริการประชาชน ทุกข์จนคนไห้ ยังสร้างไว้ห้าแห่งแบ่งเป็นออกสี่หม่อง ยามคนท่องเที่ยวสัญจร กลางนครอีกพร้อมหม่องหนึ่งไว้เป็นทานแสนเบิกบานประชาชนหมู่คนกะสมซื่น คนทั้งหลายในหนห้อง นาครทองกษัตริย์ซื่อว่าเดน้องห้อยน้อ ถือศีลทานบ่เว้นบำเพ็ญสร้างแต่สิ่งดี ย้อนหนทางกล่าวซี้องค์ธรรมเมนิราช ประกาศสอนสั่งพี่น้องขันเสื้อไผ่ประชามนะ ศีลนั้นนาเป็นบ่อเกิดของความดี บ่มีคนใจมารคดโกงดอกชาวบ้าน บำเพ็ญทานน้อยศีลสร้าง บ่ดังพลอยเด้น้อยน้อย ต่างก็สุขน้อยอยู่เรื่อย เจริญมาน แม่นฮุ่งเฮืองเจริญมาน แม่นฮุ่งเฮืองเด้น้อยเด้อ เด้อ เด้อ
บัดนี้กล่าวถึงเจ้าผู้ทรงธรรมเนมิราชก่อนแล้ว กะหากเกิดเหตุข้อค่าของปองกระใจ คิดบ่ออกบอกบ่ได้ในระหว่างเรื่องของทานกับทั้งการรักษาประพฤติพรหมจรรย์พร้อม อันใดสำคัญแท้ดีกว่ากันได้กึดหำแม่ใหญ่เอ๋ย สองเหตุข้ออันใดเลิศกว่ากันแท้แล้ว บัดนี้ฮ้อนฮอดไทยสักกะเทวราชอาศิลาทองถีบกะเหล่าแข็งทั้งกระด้าง พากะเล็งยานหูสรยานสอดส่องกะเลยลอยละล่องลงกำเมธิลา เพื่อสิมาไขข้อแนวกังขาให้หายสวง โยมทั้งปวงพี่น้องผู้คอยจ้องถนังฟัง ฉันผู้บรรยายเรื่องขอเซาลงปงหน้าที่ ฟังอาจารย์พระมหาไกรศรีเพิ่นสิมาต่อต้าน ขานเจ้าสู่ฟังขอนิมนต์ครับ
สกโกเทวราชา บัดนี้กล่าวถึงสักกะเทวราช เมื่อบัลลังก์เกิดแข็งกระด้างอยู่ไม่เป็นสุข จึงตรวจดูโลกมนุษย์เห็นว่า พระเจ้าเมมิราชนั้นสงสัยในศีล ทาน และการถือพรหมจรรย์ ว่าสิ่งไหนมีอานิสงส์มากกว่ากัน พลันปรากฏต่อพระพักตร์ด้วยรัศมีอันสว่างโชติช่วง ทั่วราชนิเวศ
พระองค์เอ๋ย อันนี้ผู้ข้ามาถึงห้องนครของเขตที ข้านี้มาแต่กำสวรรค์ฟ้าได้ล่วงมา เห็นพระองค์มีข้อกังขาในใจบ่หายสวง มีเหตุฮ้อนประการแท้สิ่งใดน้อพ่อพระองค์เอ๋ย
โอ้ อันเดียวนี่เฮามาจากสวรรค์ว่ามื้อนี้มาเยี่ยมมาชมทายกทายิกาประสบนิกร คุ้มวัดเนี่ย คุ้มอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ล่ะ เพิ่นมาร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายหลาย เพิ่นมาเฮ็ดหยังกันก่อมื้อนี้
โอ้ คือว่าจังซี่ดอกพระเจ้าค่ะ เพิ่นนี่มาทำทานสร้างกองบุญได้ตกแต่งสะดอกพ่อพระองค์เอ้ย รักษาศีลบ่เว้น รักษาแท้คู่สู่วันได้พระองค์
โอ้ ผู้ข้าก็ขอปลาบปลื้มนำพระองค์หลายหลาย
สาธุ
อ่อนซ้อนพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมารักษาศีล ผู้ข้าก็ข้าขอกล่าวคำว่าสาธุ สาธุ สาธุพระเจ้าค่ะ
สาธุพระองค์เอ้ย คือว่าจังซี่ดอกผู้ข้า มีเรื่องข้อกังขาในกะจิตในกะใจ เดี๋ยวนี้ยังคาอกคาใจอยู่จักสิเฮ็ดจังใด ยังสองข้อสองอย่างสองประการ ว่าศีล บ่ว่าศีลบ่ว่าทาน เรื่องการทานกับเรื่องการรักษาประพฤติพรหมจรรย์นั่นมันคาอกคาใจขะน้อย สองอย่างสองข้อนี่ผู้ข้าเอ้ย อันใดดีกว่ากัน อันใดได้อานิสงส์หลายกว่ากันสะเด้พระองค์
โอ้ พระองค์เอ้ย ผู้ข้าก็ขออนุโมทนาย้อนว่าบ้านเมืองเฮาผาสุกร่มเย็น มีธรรมิกราชา ประชาชนก็รักษาศีลถือพรหมจรรย์ การที่ตอบปัญหานั้นผู้ข้าจะขอตอบเป็นแหล่เด้อ สู่ฟังเด้อ บัดนี้นะ กล่าวถึงสักกะท้าวเทวราชขันเมืองบน ทะยานลงเมืองคนกะล่วงบนนอหนห้อง พอแต่มาถึงห้องนครทองได้เขตที่ ผู้มามื้อนี้ประสงค์เว้ากล่าวไขนะ ว่าพระองค์นั้นได้มีข้อกังขา จั่งได้ออกลงมานวลพลันดอกข้าวนี้ สิได้ไขวจีบอกข่าวบอกการทานแก่ท่านการรักษาศีล ประพฤติพรหมจรรย์นั้น อสองอันอันใดนอดีกว่าทางกุศลอีกป้อมมันใดเลิศว่ากว่ากันนะ ฝ่ายอินทาธิราชนั้นใบบอกว่าพรหมจรรย์ เหตุสำคัญคนรักษาศีลนั้นมีหน่อยไผผู้ทำรักษาได้ประพฤติตนนั้นลำบากมันหักยากแท้แท้พระอินทร์เจ้ากล่าวจา ขั้นที่หนึ่งโนชั้นที่หนึ่งนั้นนาเกิดเป็นกษัตริย์ขั้นที่สองตามไปสู่เทวโลกาพูนชั้นที่สามนั้นพรหมจรรย์สูงส่งขันเดนอมนะไปเนาอยู่สันพรหมจรรย์ดอกเบื้องบนย้อนว่าผลพลาการประพฤติธรรมพรหมจรรย์นั้นนะอันนี้โน ข้าได้ไขป้องแล้วแนวข้าใจพระองค์สวงนะแต่ก็ยังเป็นห่วงขอฝากเตือนบอกไว้อย่าไล่ทิมนะแห่งทานสองอย่างนั้นในควบคู่ดอกคือการนะอย่าเสียปาลาไว้ให้รักษาไว้ ทานศีลสร้างบำเพ็ญไปอย่าได้ขาดพระองค์เอ๋ยบุญกุศลน้อมากล้นบำเพ็ญเลย แม่นต่อไปนั่นละนา สารทาง เดิม
กล่าวถึงอินตาเจ้าได้กลับเต่าขึ้นสวรรค์ขั้นไปถึงเมืองแมนเทวาเลยจ่าตาน ข้าเมื่อยังเนาข่างในเมืองมนุษย์โลกองค์นี้มีราชเจ้าสอนสี่สองทาง สอนในธรรมทานสั่งรักษาศีลบอกขาดย่ำเมื่อลาจากโลกจังเน่ายั่งอยู่สวรรค์ คันบ่มีองค์เจ้านี่มีราชผู้ทรงธรรมจากสิตกไปกำหนใดบ่หูหอม ย้อนว่าบุ่มทรงให้จังเน่าข่างอยู่วิมานขอแต่องค์อินทานกูหน้าไผ่โพดแดถอนเชิญเอานี่มีราชเจ้าพ่อได้พ่อพบเห็นพระอินทร์ฟังคำต้านจึงจัดแต่งสารถีมาตาลีนำเสด็จด่วนเชิญขึ้นเมืองฟ้าเตรียมอเวชยันตาพร้อมมาตาลีให้รีบด่วนยาสมัวสักษาให้เร็วถ่อนด่วนพรัน เน กล่าวถึงเจ้า องค์คำเนมิราชทรงพำนักอยู่ในดอกวังกวง ปวงประชาชาวเชื่อคนนี้ก่อนพวกไผ่ตุกกะใจแปลกล้นแสงเหลี่ยมส่องประกายว่าเด่นน้อง กิน เอ็นแต่เสียงน้องเคลื่อนย้ายสารสองพรังสีราศมีเรื่องร้องทั่วนครดอกแสงจ้านเคลื่อนเข้ามาถึงเจ้าราชาเนมิราชได้ประกาศทราบให้พระนำสารกล่าวแถลงว่าดินน้อง กินข้านี่มาเตสันเทวรูปดอกเมืองบัวละขอทายานลงมา กันก้าวเชิญพระองค์เจ้า เชิญขึ้นไปเมืองฟ้าพระอินทราพื้นตันสั่งวางอยากให้พระองค์เจ้าไปเที่ยวชู กิน เนียมีราชาเจ้า เลยอ่านตอมตรงลงบ่ได้มีคำกันสิดวนไปดอกวันนี้นะมาตุรีได้ตาลหนทางเที่ยวมีสองอย่าง เดี๋ยวรู้ทางสิไปข้างหน้าพระองค์เจ้า สิพบเห็นว่าดินนวง กินเส้นหนึ่งนั้นเป็นไฟป่าปังให้ผู้ทำกรรมเว้นส่วนสิลงดอกไปหันละทางสองนั้นเป็นไฟคนมีบุญละให้ผู้ทำความดี ได้กว่าบารมีไว้ นะมาตาดีเลยได้พาไปโอ้ยทั้งเล็ก ก่อนเดิน ไปป้อนคนก่อสร้างทำกรรมไว้ได้รับผลว่าดินนวง กิน เวทนาลื่นลุนปนรักขโมยของคนจองห้องใจมันกะเราลงดอกมาพี่ และมีทั้งเล็กเหล่าพร้อมเขาเอาดอกแข้งทางข้างน้ำต้มอ่อนอ่อนเขาคอนดอกทุบตีว่าเด่นนก เป็นน้ำกำเก้าเกสร้างกว่าเขาเป็นคนบ่ทำบุญสนทานสร้างแต่กรรมทำสร้างแต่กรรมทำชั่ว ด่าพระสงฆ์องค์เจ้าถือเอาของผู้อื่นหอดยามคำยามคืนบ่ได้ขึ้นนำโมกันคุณเกี่ยวแห่งพระไตรว่าเด่นนง กิน อีกจำพวกหนึ่งได้ข้าผู้มีคุณทำอนันตริยกรรมได้ทราบลงอบายหอนเวนจังจนมาใส่ผลกรรมที่ทำสัวยังได้ลงสู่อื่นก็ได้หมอแผ่นอบายว่าเด่นน
ก น้อยหนึ่งได้เคลื่อนย้ายราชรถเดินทาง ไปถึงแดนสุขา หากแม่งเมืองสวรรค์ฟ้านะ นี่มีราชาเจ้า ทอดพระเนตรเล็งเห็น ทั้งวิมานหอคำ ปราสาททองดอกเวียงแก้ว มาตาลีเลยต้านขานคำบอกกล่าว หากแม่นปราสาทสั้นของนางเทพวารุณีอิน ข้าวเมื่อมีชีวิตได้สั่งสมดอกบุญไว้นะ ตอนนั้นเป็นสาวใส่ได้ทำบุญสร้างก่อ บ่ได้ไล่ละทิมสินพลอยเจ้าด่างดำนะ ว่าเด่นน้องอิน ทำท่านสร้างบริจาค ท่านกองบุญกะใส่วังห้องได้ส่งเมือกันเมืองฟ้านะ ย้อนว่าทำท่านสร้างสินท่านได้ตรงแจ้ง จังได้เยียงขึ้นฟ้าขันมาสาลา อยู่วิมานนั่นละนะ พระองค์ นี่มีราชาเจ้าเสด็จด่วนถึงเทวา พระอินทาคอยรับแห่แหนแผ่นกัง กับทั้งเทวาเจ้าบริวารหุ้มแห่ ต่างกะลือแส่ส่องได้ย่อย่องพ่อพระองค์ แสนดีใจมากล้นได้มาพบประสบเห็น เป็นปิติหลายๆ ได้พบผ่านวันนี้ คันบ่มีพระองค์เจ้าบอกเล่าเตือนสอน คราวเมื่อยังเป็นคนคงบ่มีวันนี้ จักสิไปเนารีทางใดบ่ฮู้หอม หรือสิไปอยู่พื้นทางใต้แผ่นอบาย เวลาการพระใหญ่เสด็จอวยขึ้นกลับเดนอ องค์ราชาสิสั่งลาพระอินทร์เจ้า จึงได้ขานคำต้านวาจาเอิ้นสัง เสด็จขึ้นต้าวยังนครกัมมิถิลาก่อนแล้ว
บัดนี้ สมควรแล้ว ศิลาพาจากได้ฝากความสั่งไว้นำเจ้าพ่อพระอินทร์ พระองค์นอตรัสตลอดสิ้นเอิ้นสั่งดอกเทวา สิได้ลาคืนกำก่อนละเด้อเด้อท่าน การที่มาคราวนี้ เป็นจังบุญอีหลีได้มาพ้อพบท่าน เป็นดังบุญหนอสมภารได้มาพบจวบท่านที่เนาอย่างอยู่วิมานนะ ขอตั้งสัจจายังอธิษฐานสิถือศีลทำทานก่อบารมีไว้ สามรวมกายพร้อมว่าใจตั้งเตียงบ่เงียงน้อยคือดามฟังชน คนดังปวงเมืองบ้านมีที่ลานครใหญ่ขาดสิซ้อนสั่งให้ตั้งต่อดอกในศีล บาปกรรมน้อยละเวนในเห็นปองคุณความดีเด น้อทั้งศีลทานบารมีให้รักษาเอาไว้ ภายผู้ทำทานนานคือกันกับคือเพิ่นว่ากินยาซอยคนไข้หายใจแทนคนป่วยน้ำอยู่แองผู้บ่ได้กินจังใดจังสิอิ่มท้องจังแท้ว่าแน่นอนว่าแน่นอน การเวลาเคลื่อนใหญ่กายเขตไปเป็นปีกลายเป็นเดือนเป็นปีไปผ่านเลยว่าสาแล้ว องค์มีลาเจ้า ได้ประกาศว่าสังขารเท่าแก่ชาลา เส้นเกษานั่นก็กำกายกลายเป็นข่าวถึงเวลาสมควรสิเตาลาสมบัติแก้ว ยกให้บุตรแก้วโอลาสาสืบต่อเป็นราชาแทนพ่อพ่อให้เจ้ายึดมั่นขันสินแก้วนั่นยาไล พอสิไก่น้อ เข้านี้ไปบวชบำเพ็ญรักษาพรหมจรรย์ประพฤติธรรมดอกในดาว เข้าเบื่อบำเพ็ญสร้างเวลาการกะเลยลวง จนว่าสิ้นชีพมวยไปเน่าอย่างโยเวมานเทวโลกนั้นละท่านเป็นที่สถิตวิมานรองรับอยู่เมืองสวรรค์ฟ้า ย้อนว่าผลท่านสร้างศีลธรรมได้ตกแต่ง แย่งใส่ดูดาวเมืองฝ่าทาวิมานขอฝากโยมน้อ ทุกท่านจื้อจำเอาว่าแน่เนือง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  เสียงใดดีได้งามไม่ก็ทำดอกเอาไว้ยาเสียสีได้เน่าเมืองฟ้า วิมานดอกคือเพิ่นสีได้พบพ่อพระอินทร์เจ้า ว่านั่งล้อลั่นละนาสารทายุ นเดินเดิน เทศนาวสาเน ในการที่สุดลงแห่งพระสัทธรรมเทศนา อาตมาภาพทั้งสองรูปได้ประคับประคองฉลองศรัทธาในเนมิราชชาดกถา ก็สมควรแก่กาลเวลาในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอำนาจแห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยอวยพร ให้ศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงประสบแต่จตุพรทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกกาลทุกเมื่อเทอญ